เมื่อเล็งตัวกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เรากด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้มุมองศาตามที่เราต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหญิงจะมาสาธิตวิธีการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Dadi รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าขั้นตอนและวิธีการใช้งานมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ถ้าการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทำการยิงระยะก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปที่ปุ่มรูปดาวนะคะ เพื่อทำการเปิดเลเซอร์ชี้หมุดชี้เป้านะคะ เมื่อกดเข้าปุ่มรูปดาวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดเลเซอร์ชี้หมุดก่อนนะคะที่ เอฟ สาม ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดปุ่มรูปดาวอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อทำการเปิดเลเซอร์ชี้เป้านะคะที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรากดเข้าที่ปุ่มรูปดาวอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อไปตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปตั้งค่าหน้าเป้าและเลือกโหมดการยิงที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ อี ดี เอ็ม Setting นะคะ จากนั้นนะคะที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ อี ดี เอ็ม Mode นะคะ ก็จะเป็นการเลือกโหมดการยิงนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกโหมดการยิงนะคะ เป็นที่หนึ่งครั้งนะคะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง นะคะ เป็นการเลือกหน้าเป้าของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะเลือกแบบ Non Prism นะคะ เมื่อเราตั้งค่าหน้าเป้าเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้กด Save ที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วกดออกมายังหน้าหลักนะคะ ค่ะเมื่อมายังหน้าจอหลักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการวัดระยะกันนะคะ โดยกดที่ปุ่มสามเหลี่ยมตรงด้านล่างเมนูตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราจะทำการหาค่าระยะนะคะ เมื่อเล็งตัวกล้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรากด Mask ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณค่าระยะออกมาให้เราแบบนี้นะคะ ค่า V นะคะก็จะเป็นค่าองศาแนวดิ่งนะคะ เอช อาร์ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าองศาแนวราบค่ะ เอส ดี ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่า slope ค่ะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มสามเหลี่ยม ตรงด้านล่างเมนูอีกหนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลมาแบบนี้ค่ะ เอช ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องไปยังจุดที่เราทำการวัดระยะนะคะ วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปทำการเปิดฉากหามุมกันค่ะ กดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ โดยกด อี เอส ซี ค่ะ เมื่อกลับมาหน้าหลักแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะของการเปิดฉากหามุมนะคะ ให้เรานะคะไปเซตค่าองศาแนวราบนะคะ ตรงนี้ให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะ โดยกดที่ เอฟ หนึ่ง ศูนย์ เซตค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะถามเรานะคะว่าต้องการเซตค่าองศาให้เป็นศูนย์ใช่หรือไม่ ให้เราตอบ yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ จะเห็นได้ว่าค่าองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์แล้วนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวกล้องค่ะ แล้วหมุนตัวกล้องไปยังองศาที่เราต้องการค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหามุมองศาที่ สี่สิบห้า องศากันค่ะ เมื่อเราได้ค่ามุม สี่สิบห้า องศาแล้วนะคะ ให้เราทำการล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วปรับละเอียดช่วยนะคะ ค่ะ เราก็จะได้มุมองศาตามที่เราต้องการนะคะ หากเราต้องการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้นะคะ ให้เรากดที่ Hold เอฟ สอง ค่ะ เพื่อเป็นการล็อกค่าองศานะคะ เขาก็จะถามเรานะคะว่าเราต้องการล็อกค่ามุมองศาตรงนี้ใช่หรือไม่ ให้เราตอบ yes ที่ เอฟ สาม ค่ะ ค่ะ ค่ามุมองศาแนวราบของเรานะคะ เขาก็จะล็อกให้เป็น สี่สิบห้า องศาแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของการยิงระยะและการเปิดฉากหามุมของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Dadi รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้อง Total Dadi รุ่น ดี ที เอ็ม หกสองสอง อาร์ สี่ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ